พี่น้องจ้า พูด พูด อินเฮ อกด้า อุ้ยมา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 เก็บมาเก็บ เราบุกดงหมูนะคะบุกดงหมูหมูหมู หมู <laughs> สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุขคนนะคะเด้อยินดีต้อนรับ เข้าสู่ Lifestyle by Tong Sao Sakon อีกเช่นเคยนะจ๊ะเออ เห็ดเหลือง เออบ่ได้แอนสปริง เออ เออ โอ้ย ไม่
Ja, det var...
ไม่ฟาดหน้า อุ้ยโดนไม่ทนนะ
Ja, en del är lite...
เออ โอ้ยพวกเฮาสายลุยนะคะ คนอื่นบ่ลุยคือเฮา เฮาลุยในดงหมูเลย สวยงามสวยงาม อึบ อึบ ไม่ฟาดหน้า โอ้ย
Fastnar du? Han kommer, kommer aldrig därifrån.
โอ้ย
Blir sittande bland kantarellerna hela vintern här.
เออ
Och bara har det eländigt. Kallt och rått och ingen mat.
โอ้ย ใช่โอ้ยโอ้ย โอ้ยคลานไป
Du är som en råtta. Hörru.
เออ ไม่ดีดหน่ะ Det är älskling, du lämnar dem.
Ja, de finaste lämnar jag alltid kvar. Sån är jag.
โอ้ยพญายเก็บเอากระบอกเบิดพี่น้อง แอบจริง พญายเก็บเอากระบอกเบิด มองนี่ละมองเฮาอันพ่อเฮ็ดอัน พ่อเฮ็ด
Bök,
พ่อ อยู่วันนะพี่น้อง
böka, bök, böka, böka skogen.
<laughs> นี่ละมองเฮาพ่อเฮ็ดเผิงหลายๆอ๋อ
Min lilla gris.
อ้าย เธอเป็นหมูสันว่าสัน
Meine kleine Schweine.
ข้านไปปานหมู อ๋อ
Har du sett min lilla gris, lilla gris, lilla gris?
คริส
Hej, da, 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 da. Hej, da, da, da. Hej, da, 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 da. Hej, da, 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 da.
Vi går in sådär, älskling.
Eh,
In, kolla in.
Ja, kan ta
Här, jag har gick ingenting. ใต้ต้นไม้ หัวใต้ต้นไม้พี่น้อง โอ้ยมื้อนี้จะปะสาวสกลมาหม่นขากหม่นแน่ พี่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 หม่นปลามื้อนี้ฮะหม่นหมู ดงหมูนะคะหมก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 โอ้ยบุกดงหมู Komma enหมู Älskling, här också.
Mm. Titta.
อืม
Titta, titta här. Titta, titta där. Titta, titta, titta. Får vi se.
เอาวะเอารถงามงามงามอยู่ โอเคอยู่
Åh.
ใหญ่พาพ่อใหญ่บุกบุกดงหมู
Åh. Nej, det där får vara kvar. Och frö av sig. Ja. Återväxten.
Odlade. Man kan komma tillbaka.
Vad skit. Oh, ja, inte just det här stället, men jag vet att vi har varit här i faggorna och rotat.
Kolla.
Ja, precis.
พี่น้อง
Prakt. Praktkantarell.
เห็ดนางไก่จ้า สวยๆงามๆ พี่
Ja, de där är fina.
อืม ฟิน อึบ เอ้า
Går det på?
ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะพี่น้องจ๋า โอเคนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังทุกคนนะคะ หนาวแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ทางสวีเดนก็อากาศก็เริ่มหนาวแล้วค่ะ ก็เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงเทศกาลล่าสัตว์นะคะ เดือนนี้ เดือนนี้ก็เป็นเดือนล่าสัตว์นะคะ เข้าป่าต้องระมัดระวังค่ะ <coughs> ก็โอเคนะคะ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้ง ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ <coughs> ขอบคุณที่คอยเป็นกำลังใจให้มาตลอดนะคะ ไปเยี่ยมไปหาช้าก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็เข้าหน้าหนาวแล้วก็ ก็ยังก็ยังพอมีเวลาได้ไปเยี่ยมไปหาพี่น้องนะคะ ก็ไปช้าก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ <coughs> ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคน ปีนี้ก็หนาวมากนะคะ รู้สึกว่าจะหนาวมากเลยค่ะพี่น้อง ลมมากๆนะคะ ทั้งลม ลมแบบเหมือน เหมือนกับพายุนะคะ ก็ปีนี้ดูท่าจะหนาวมากเลยนะคะ อากาศก็อยู่ที่ เก้าองศา สิบองศานะคะ ก็หนาวๆร้อนๆค่ะ ดูท่าทางแล้วปีนี้ว่าจะยังไงนะคะ